เริ่มจากคุณแรกเลยสวัสดีค่ะฮานาวริษยาแสวงการมิส s u นเว e ร์สนครพนมค่ะโอเคครับสวัสดีค่ะพลอยสัตสินันกุลามิส s u นเว e ร์สขอนแก่นค่ะสวัสดีค่ะวานเนสค่ะเวเนซ่าเดซเรติมเฮเดมิส s u นเว e ร์สขอนหลุงค่ะสวัสดีค่ะแพลวนิทเรืองทองกรุงเทพมหานครค่ะสวัสดีค่ะ ราดิสตามาชล์ิสอุนเวอร์สราชาบรีอยาเรียบเป็นจังวัดละกันนะครับแต่ราคนเป็นยังบ้างครับกับลักษณะของการมานันม่างกันไลยครับ เอาคน่าเก็สำหรับานาเลยนะคะทำการบ้านมาก็ค่อนข้างหนักมากๆมีการไปเทรนมานะคะอยู่หลายครั้งมากๆเลยค่ะแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ออกมาพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดแล้วก็ได้อินสปายอีกหลายๆคนนะคะแล้วก็ยังมีเด็กๆนะคะที่อยู่ในโครงการานาที่กําลังรอฟังานาอยู่านาก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยที่ได้มาส่งเสียงของานาบนเวทีนี้ค่ะทีละคนค่ะก็ อันดับแรกต้องบอกว่าดีใจมากๆที่ได้เข้ารอบสิบคนสุดท้ายเพราะว่าพลอยทำงานค่อนข้างหนักมากกับทีมขอนแก่นในเรื่องของการเตรียมข้อมูลเตรียมเนื้อหาต่างๆเพราะว่าเนี่ยอย่างที่ผ่านมาก่อนที่จะมาเข้ากองก็คือแบบเราทํางานเตรียมข้อมูลกันตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งแทบจะทุกวันเลยก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ ภูมิใจมากๆที่ตัวเองได้ใช้ทักษะในด้านของการสือสร่อสารมวลชนที่ที่เราได้เริ่มเรียนมานะคะมาเป็นตัวแทนเสียงแล้วก็ส่งเสียงนี้ออกไปให้กับผู้คนได้รับรู้ค่ะสวนทรวันนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าตื่นเต้นมากๆเพราะาอันนี้เป็นเวทีแรกของมานะคะจากเด็กมิสวะคนหนึ่งอยู่ๆจะมาใช้เสียงตัวเองในฐานะงามแต่รู้สึกดีใจมากมากค่ะที่ได้มาพูดนะคะแล้วก็ให้โอกาสกับหลายๆคนได้บอกกับเขาว่าเขาก็สามารถทําได้เหมือนกันค่ะ สำหรับของแพลวเองก็ต้องบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะชาเลนึ์แล้วก็า้าทายเนาะเพราะว่าเราเนี่ยก็พิจารณาตัวเองอยู่แล้วว่าเรื่องของสปีชเนี่ยยังเป็นจุดอ่อนของเราอยู่หรือว่าวันนี้เกินความคาดหวังค่ะต้องบอก,ต,อบอกต้องบอกไปตรงกว่าเกินความคาดหมายมากๆที่สามารถที่จะทําได้จนถึง็อปสิบแต่ว่าสิ่งที่เราทําวันนี้เนี่ยคือการทําอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วก็แพลวยังคงพูดกับเตงเสมอว่าไม่ว่าจะออกไปพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้พูดจากหัวใจตัวเองแล้วก็วันนี้แพอได้ทำมันอย่างไม That human Fence have I would I didn't think I would make it this far, but I'm so grateful that I was able to share my voice and share my honest perspective with the entire universe to Because I prepared day and night, trying to figure out how I could convey my message and how I could convey myself and what I wanted the universe to see. And I'm so glad that the universe has decided that I can stand with these ten little games too, so I'm so eternally grateful for that. กอถามเรื่องมีใครที่เก่งมีใครที่โชคดีที่เก่งคาถามมาแล้วได้คําถามนั้นใช่ไหมเข้าเป้าเลยเลยคือส่วนใหญ่ไม่มีไม่มีคือถ้าไป็นของแพลเองอ่ะเราก็จะเราก็จะเก่งมาจากทีมของงานก็คือ i n s p ไป e ์ดูชุใช่ส่วนในพาดของการจับคาถามในตอนหลังคือเรื่องของเซอร์ไพรส์ลั้เลยค่ะแล้วผู้แข่งของแต่ละจังหวัดของแต่ละคู่ก็คือมีความกลัวหรือเก่งอะไรกันไหม สายแข่งกันหมดเลยจริงๆไม่ไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่าคพอามองว่าแต่ละคนไม่ได้ไม่ได้ไไดทราบคาถามหรือว่าทีมของคําถามมาก,ก่อนอยู่แล้วดังนั้นอ่ะทุกคนคือเซสิโรแล้วก็ใช้พลังความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดที่ตัวเองมีเพื่อแบบแสดงมันออกมาให้ทุกคนได้รับรู้อันนี้ก็ถือว่าไม่น่ากลัวเลยค่ะถ้าให้คะแนนแต่ละให้คะแนนตัวเองว่าทําได้ดีแค่ไหนเต็มสิบ วันนี้สำหรับคณะให้8ค่ะยังคิดว่าสามารถที่จะทำเพอร์ฟอร์แมนซ์ให้ดีกว่านี้ได้เพราะวันนี้รองเท้าแอบหลวมนิดนึงแอบกระลุกก๊กลักไปบ้างนะคะแต่รู้สึกว่าในบ้านในด้านของการตอบคำถามก็รู้สึกว่าทำเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้ตอบไปแบบนั้นแล้วค่ะอีกอีกอีกสองเปอร์เซ็นต์ที่หายไปรู้สึกว่ามันพลาดตรงไหนคะในเรื่องของรองเท้าใช่เพราะว่ามีแบบสะดุดบ้างอะไรบ้างเพราะรองเท้าค่อนข้างหลวม รองเท้ามีผลเลยกับมีผลจริงๆเลยค่ะจริงๆแล้วออฟฟิตหรือว่ารองเท้าเนี่ยคือมีผลต่อความมั่นใจมากๆจริงๆเป็นสิ่งที่ให้ตัวเองเท่าไหร่ส่วนตัวพลอยให้ตัวเองก้าค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้ตัวเองทําได้เต็มที่มากๆแล้วก็พูดออกมาด้วยใจแล้วก็ความมั่นใจของตัวเองล้วนๆอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกแอบตื่นเต้นหรือว่าแอบประหม่าแต่สุดท้ายเราก็สามารถควบคุมมันได้อันนี้ก็ถือว่า ภูมิใจในตัวเองมากๆที่ได้มายืนในท็อปสิบค่ะหนึ่งเปอร์เซ็นที่หายไปก็คือเรื่องของความตื่นเต้นเล็กน้อยที่ในตอนเริ่มเพราะว่าพอจะมีถึงแม้ว่าเราจะผ่านมาหลายเวทีตอบคําถามมาเยอะพูดมาเยอะแต่สุดท้ายแล้วเวลาที่เราจะต้องออกมาพูดต่อหน้าสื่อมวลชนมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราแอบตื่นเต้นในช่วงเริ่มต้นแต่พอเราได้พูดไปเหมือนกับว่าโอเคเราได้คุ้นเคยกับเวทีกับสถานที่กับตรงนั้นแล้วมันก็สามารถไปต่อได้ใช่ค่ะสวัค่ะสหั่ สิบเลยคะ่ะไม่ใช่เพราะว่ไาไม่ใช่เพราะเก่งที่สุดนะคะ disclaimer ก่อนแต่เป็นเพราะว่า I already did my best แล้วถ้าเกิดอันนี้คือ best version ของวนนันี้นาตอนนี้ใน,น,นอนาคตว่าก็จะเป็น The better version ได้อีกแต่ว่าเช er> uh huh. ื่อว่าวันนี้คือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วคือว่าเป็นครั้แรกที่ผ่านได้ด้วยดีใช่ค่ะขอชื่นชมน้องอีกคนหนึ่งละกันเพราะว่าวันนี้ฟังน้องอยู่แล้วรู้สึกว่าเป็นหนึ่งคนที่เราประทับใจในนรศรีธรรมาชคือเป็นการมาเยือนเวทีนางาครั้งแรกและสามารถที่จะพูดและตอบคำถามในขนาดนี้คือ respect มากมค่ะ เชื่นชมเป็นปน,น้องน้องเป็นแล้วเราให้คะแนนตัวเองคอยเราพูดอะไรนะก <laughs> <laughs> ็คือของมาวันนี้พังาให้ตัวเองอยู่ที่เจ็คะแนนค่ะ <laughs> ในส่วนของส่วนที่ลูกค้าถ่ายไปหนึ่งก็คือเรื่องของการควบคุมความตื่นเต้นเนาะสองคือคอนเทนท์ที่พยางรู้สึกว่าเราสามารถทำให้ดีขึ้นได้สามก็คือเรื่องของการใช้เสียงนันเองค่ะอีกสามเปอร์เซ็นต์ที่ต้องไป อ,อยู่แล้วทุกวันนี้ก็ยังทําอยู่ค่ะทุกวันนี้ก็ยังทําอยู่คืออย่างที่บอกว่าเรารู้ว่าจุดอของของเขาคืออะไรแล้วเราก็ไม่ได้อยากกลับมาแล้วยังอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นหลังจากที่เขาพูดจบลงไปทุกรอบเขากลับไปแล้วมันจะไปนั่งควบคุมตัวเองเสมอแล้วเขาก็บอกเองว่าอะไรที่เรายังต้องไปฝึกต้องไปเพิ่มแล้วก็เพื่อที่จะทาที่ดีขึ้นในรอ,อ,รอ,อบต่อไปคิดว่าแบบที่ I felt like I get I let my nerves get the best of me today. <laughs> I think I'm still in awe of the fact that I get to stand in front of everybody today and have the world through my voice. So I think that I kind of felt nervous and I think I rushed myself a little or spoke a little too slow. But I always think that there's room for improvement and I think that every person has room to grow. So I'm really excited to show you all my journey with the friends <laughs> คนอื่นๆและการเพราะว่าใกล้จะเข้ากองที่สองนี้แล้วฝากเป็นกำลังใจกับพวกเราก็ติดตามภารกิจของพวกเราด้วยจะจ่ายโบ๊ทฟจะเข้าสู่ไอ้นี่ละการประกวดแบบให้ตัวแทนคูยกันนี่ใครจะได้เป็นเจอาเจ้าแล้วฝากถึง พี่พี่แฟนคลับก่อนละกันค่ะที่พี่แฟนคลับนางงามว่าอยากให้ส่งกําลังใจให้พวกเราเยอะๆเพราะว่ากําลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสําคัญมากๆในการประกวดนางงามไม่ว่าเราเจอกับสถานการณ์อะไรกําลังใจเป็นสิ่งสําคัญมากๆแล้วก็อยากจะให้กําลังใจทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆที่ไม่ได้เข้ารอบเลยก็อยากจะเป็นกําลังใจอยากให้เป็นตัวเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้วก็ทำมันให้เต็มที่ถ้าเราเต็มที่กับมันแล้วมันจะไม่มีคำว่าเสียดายเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ก็ป่าวันที่สองนะคะที่จะเป็นวันที่ห้าวันที่สองวันที่สองที่2ก็รายรงานตัววันที่หก็คือจะมีรอบของคาทยแล้วก็ชัยเท็กซ์ทายชีวิสเอ็กนะคะแล้วก็สิิงที่ภูเก็ตรอกมาสึ่งอยก่แ่ฮองสอนสวัสดีค่ะสวัสุีค่ะ